สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ FC ทางช่อง YouTube เชฟทิปคนเดิมเชฟทิป Channel สำหรับ EP นี้มาแล้วนะครับสำหรับเลขล็อกกองสลากนะครับใบแท้งวดที่ผ่านมาใบที่1นะครับถ้าตัดเล่นก็จะได้โชค 9889 นะครับ แต่ก่อนที่จะรับชมวิดีโอขอเรียนว่าเนื้อหาวิดีโอเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังแนวทางข้อมูลตัวเลขก็เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ เอาละครับก่อนที่จะไปดูเลขล็อกกองนะครับก็ไปดูเลขดังตามกระแสกันนะครับ หวยซองเซียนระยองนะครับซอง 100,000 นะครับอันนี้ก็มาจากกลุ่ม VIP นะครับ ปล่อยในกลุ่ม VIP นะครับก็ปล่อยมาก่อน2ตัวนะครับอันนี้ก็ ซอง 100,000 เซียนระยองนะครับที่ตอนนี้ก็กำลังเรียกได้ว่าดังทีเดียวนะครับ วิ่ง9นะครับวันนี้มี93กับ95นะครับเป็น ตัวเลขที่ปล่อยนะครับเช้าวันที่6นะครับเช้าวันที่6นะครับ มาดูกันที่ แอดนอหนูรู้เรื่องนะครับงวดที่แล้ว จัดตัวเลขไว้2ตัวล่างนะครับเข้าตรงๆนะครับสำหรับชุด89นะครับ ก็เรียกได้ว่าแม่นจริงนะครับแม่นจริงนะครับสำหรับงวดที่แล้วนะครับแล้วก็ชุดบนก็เสียดายนะครับเกือบจะมา3ตัวเหมือนกันเพราะว่ามี037 038นะครับ นะจริงๆก็มี5เหมือนกันนะ527 528แต่ว่าไม่ได้จัดในชุดของ3ตัวไปเข้ากับ0นะครับ16กรกฎาคมนะครับแอดนอหนูนะครับ ปล่อยแนวทางดูชุด2ตัวล่างก่อนนะครับงวดที่แล้วเข้าตรงๆนะครับ วันนี้23 32นะครับแล้วก็มีกัน56นะครับอาจจะมีตัวกันนะครับงวดนี้ นะครับแต่ว่าก็ชุดเด่นก็เม็ดเดียวนะครับ23 32นะครับนอกนั้นก็จะเป็นชุด3ตัวนะครับ147 157 153 317 235 227 127 245 247 237นะครับ มาต่อกันที่เจาะใจลุงหวังนะครับเจาะใจลุงหวังอีก1ซองนะครับที่หลายๆท่านก็ติดตาม แนวทางอยู่นะครับ งวดนี้เด่น5กับ3นะครับวิ่งรูด3วิ่งรูด5ขออภัยนะครับ วิ่งรูด5มีชุดเม็ดเดียวนะครับคือ754แล้วก็ชุด2ตัวบนล่างก็จะเป็น52 54 57 59 34 35 37แล้วก็39นะครับ ก็เป็นแนวทางจาก เจาะใจลุงหวังนะครับซองนี้ก็ หลายๆท่านนี่ก็จะเคยได้โชคโดยเฉพาะชุด2ตัวนะครับก็จะ3ตัวนี้อาจจะไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะครับแต่ว่า2ตัวนี้ก็มาบ่อยนะครับ มาดูกันที่เลขนำลาภอาจารย์ช้างนะครับ เป็นอีกหนึ่งหวยซองที่มีหลายๆท่านถามถึงกันมานะครับ วันนี้ชุด3ตัวเด่นนะครับชุด3ตัวเด่นมี753 736 531 549 572 782 794 375 316 343นะครับ ก็โอ้มีสวยๆหลายชุดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น753 531 549 572 782 794นะครับก็เรียกได้ว่าได้ลุ้นทีเดียวนะครับ ได้ลุ้นทีเดียวส่วนชุด2ตัวบนล่างนะครับจับตาตรงชุดกลางนะครับที่เป็นชุดเด่น ตรงนี้เข้าบ่อยนะครับงวดก่อนก็เข้านะครับ งวดก่อนก็31นะครับงวดล่าสุดก็เข้านะครับก็งวดนี้51 53 54 56นะครับเป็นตัวเด่น แล้วก็จะมีชุดกันชุดรองก็คือ71 73 74และ78นะครับอ๋อขออภัยนะมีอีก32นะครับหลัก3เนาะ หลัก3ก็จะเป็น32 34 38และ39กันเบิ้ลนะครับ77 55แล้วก็33นะครับ มาดูกันที่แอด พอนครนายกนะครับ สำหรับหวยซองนี้เชฟก็ ติดตามมาสักพักหนึ่งนะครับแล้วก็เห็นว่าเลขค่อนข้างเข้าบ่อยนะครับก็เลย นำมานำเสนอให้นะครับ เพราะว่า เชฟก็จะพยายามดูหลายๆสำนักนะครับว่าสำนักไหนมีแนวทางตัวเลขที่ให้ตรงให้แม่นเชฟ ก็จะนำมาเสนอให้นะครับเพราะจริงๆหวยซองมันมีเยอะนะครับแต่ว่าเชฟก็จะพยายามคัดกรองให้นะครับว่าสำนักไหนเด่นสำนักไหนน่าตามนะครับ ก็ถ้าจะลงหมดทุกหวยซองนี่ก็จะโอ้โหมีเป็นร้อยๆพันๆนะครับสำหรับหวยซองในแต่ละงวดนะครับ ฉะนั้นแล้วเชฟก็จะคัดกรองให้ก่อนนะครับว่าสำนักไหนที่ แนวทางเดินดีนะครับคือหลุดก็ไม่หลุดบ่อยอย่างเงี้ยนะครับถึงจะนำมาเสนอให้นะครับ832 439นะครับก็คือชุด3ตัวแล้วก็มี32 35 37 39เป็นชุดเด่นบนนะครับ ส่วนเด่นล่างก็จะเป็นเด่น0กับ9นะครับ แล้วก็มีชุดที่จับคู่แล้วก็คือ02 03 06แล้วก็09นะครับ กันเบิ้ล00นะครับโอ้00นี่ครับปีพศประสูตินะครับของ เจ้าฝ่ายหญิงจุฬาภรณ์แล้วก็ พระองค์โสมนะครับพระองค์โสมนะครับก็เป็นปีพศเกิดนะ อีกหนึ่งเลขดังนะครับเลขดังตามกระแสนะครับน้องแต้วนะครับ เมื่อวานไป บวงสรวงนะครับผี เรือ นะครับ ก็ได้แนวทางตัวเลขมานะครับ172 35 75นะครับ172 3ตัวนะครับแล้วก็มี35กับ75นะครับเป็นชุด2ตัวเลขปู่อุดมนะครับ เอาละครับมาถึงเลขล็อกกองนะครับออกก็เรียกได้ว่างวดที่แล้วใบที่1ก็ถ้าใครตัดเล่นก็อาจจะได้โชคนะครับ9889ก็เป็นที่น่าสังเกตนะครับว่าเลขล็อกกองช่วงนี้ออกย้อนหลังตลอดนะครับ เหมือนกับว่า จะบอกว่าผู้มาก่อนการหรือว่าผู้รู้ล่วงหน้า ก็ว่าได้นะอย่าง16มิถุนายนนี่ก็ได้บนได้ล่างเลยนะครับซอง1ซอง2นี่เข้าบนเข้าล่างเลย นะครับก็ดูแล้วกันนะครับว่า ของงวดนี้16กรกฎาคมจะไปออกของงวดที่ลงเอาไว้วันที่1หรือเปล่านะครับ ก็แต่ว่าของ16กรกฎาคมก็มาแล้วนะครับ16กรกฎาคมก็คือซองที่1นะครับก็แนวทางมาที่2ตัวล่างนี้61 3ตัวบนคือ672นะครับ เอาลองดูแล้วกันนะครับตรงนี้เดี๋ยวรอใบที่2อีกใบหนึ่งนะครับ รอใบที่2อีกใบหนึ่งนะครับจริงๆก็ ถ้าดูตามสถิติ2-3งวดหลังนี่ก็คือ ออก ย้อนหลังตลอดนะครับก็คือใบที่ให้ในงวดที่ผ่านมาก็จะมาออกงวดนี้ นะครับก็เหมือนอย่างที่เชฟบอกนะครับก็คือเหมือนเป็นผู้มาก่อนการเป็นผู้รู้ล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไรนะครับ ก็ลองติดตามของงวดที่แล้วดูด้วยแล้วกันนะครับ เผื่อจะมาแบบ 2-3 งวดหลังนะครับ มาดู10เลขดังของสลาก5ภาคนะครับ งวดนี้ ดังลำดับ1ก็28 72 04 95 10 67 92 79 58และ37นะครับ ลองดูแล้วกันนะครับส่วนนอกนั้นก็จะมีเลขมงคลรัชกาลที่10นะครับพระราชสมภพ28กรกฎาคม2495นะครับ ก็ดังๆก็จะมี495กับ904นะ แล้วก็วันคล้ายวันประสูติเจ้าฟ้าหญิงจุฬาภรณ์นะครับปี 2500 รหัสพระองค์906ปีนี้อายุ67พรรษานะครับ เอาละครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมจบคลิปวิดีโอนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นแรงใจสุดท้ายนี้ก็หวังว่าแนวทางข้อมูลตัวเลขที่เชฟนำเสนอจะให้โชคสำหรับทุกท่านนะครับเจอกันใหม่ EP หน้านะครับ สำหรับ EP นี้สวัสดีครับ